โอเคนะครับทุกๆคนก่อนที่เราจะไปเริ่มคลิปผมขอพูดเอาไว้ตรงนี้ว่าคลิปนี้เสียงอาจจะไม่ได้ดีมากเพราะว่าเอ่อผมปรับไมค์ แล้วก็ปรับอะไรหลายๆอย่างเยอะก็เลยทำให้เสียงอาจจะไม่ได้ดีมากแล้วก็ การเล่นในวันนี้อาจจะไม่ได้ดีเท่าคลิปอื่นๆของผมนะเออเพราะว่า ผมไม่ค่อยชอบเล่นเกมแนวนี้เท่าไหร่แต่ว่าก็เล่นได้เออนั้นเราไปเริ่มคลิปกันเลยครับโอเคนะครับสวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Cursed Tank Simulator นะครับ ซึ่งเกมนี้เป็นเกมที่ผมว่า คล้ายๆกับเกมที่มีชื่อว่า เอ่อ Steel Titans อยู่นะครับ ซึ่งก็เป็นเกมที่ผมอัดเมื่อ หนึ่งปีที่แล้วนะเออซึ่งเกมนี้ก็จะ อัปเกรดในเรื่องเอ่อ detail รายละเอียดแล้วก็เรื่องฟิสิกส์แล้วก็ movement ต่างๆนะของตัวแท้งนะเออ แล้วก็อ่าเกมนี้ collab กับเกมที่ทุกๆคนน่าจะรู้จักก็คือ Multi Crew Tank นั่นเองนั้นเราเริ่มกันเลยดีกว่าด้วยการกดเซิร์ฟเวอร์แล้วก็กด นี่ Join Server California โอเคนะครับตอนนี้เราเข้ามาแล้วกับเกมนี้เออมาเราเริ่มด้วยการใช้อันนี้เลย ซึ่งอย่างที่ผมบอกในต้นคลิปก็คือว่าเกมนี้ผม อาจจะไม่ได้แบบเล่นแบบหวือหวาพูดอะไรเยอะๆโอเคนะ ก็อาจจะ รั่วบ้าง ก็คือส่วนไหนที่แบบมันไม่มีเสียงก็คือว่าผมผมจะไม่พูดนะเออ แบบ บางทีอ่ะแบบเนี้ยนั่นเกิดมากูก็โดนเลยเปิดมากูก็โดนเลยเปิดมากูก็โดนเนี่ยเปิดมาผมโดนเลยผมจะไม่ทันทำอะไรเลยเนี่ยแล้วบางทีผมอาจจะไม่ได้พูดนะเพราะว่าผมไม่ค่อยชอบเล่นเกมแนวนี้ หรือเปล่าวะเออ แต่ว่าก็คือพูดง่ายๆคือว่าผมไม่ค่อยชอบอัดเกมแนวนี้ เพราะว่าผมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่แต่ได้พอเอาเกมนี้มาก็เพราะว่า ผมอยากลองมาเล่นดู เพราะว่าผมคิดว่ามันน่าจะสนุกดีเออก็คือเนี้ยว่าผมเล่นเกมนี้ได้แต่ว่าแค่ ไม่ค่อยชอบอัดเพราะว่ามันอัดแล้วมันไม่ได้หวือหวาเลยมากเท่าไหร่ ยิงเลยตุ่มแตกทีเดียวครับ นั่นแหละครับจบครับจบจบเรียบร้อยเอ้ยเจอแล้วเจอแล้ว เดี๋ยวเราลง เดี๋ยวเราลงมันด้านล่างก่อนดีกว่าได้การนี่เลย อุ้ย นี่ไงลงแบบปกติเราไม่ลงกันเราต้องลงแบบคนโหดเขาลงกันเดี๋ยวเราถอยหลังกัน แป๊บหนึ่งมันอยู่ไหนกัน มานี่เดี๋ยวเดี๋ยวให้ถึงเวลาให้ผมฆ่าแล้วเอ้ยนู่นหรือเปล่าวะแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเราหากันด้วย เอ้ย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 เดี๋ยวเราอยู่ประมาณนี้ก่อนโอ้ยแตกไปแล้วนู่นเนี่ยเราออกมายิงเลยแตกทีเดียวไม่ต้องอะไรเยอะทุกคนทีเดียวทีเดียวพอเดี๋ยวเราหามันก่อนแป๊บนึงเราเข้าไปใกล้มันเลยเอ้ยมันอยู่ไหนวะโอ๊ยมามาแล้วมามาแล้วเออแป๊บนึงหันก่อนหันก่อนชึบยิงมาแบบนี้แหละนี่ไงเรียบร้อยไม่ต้องแบบเล็งอะไรให้เยอะนั่นด้านหน้าเรายิงจากด้านหลังเลยสวยแตกเรียบร้อยไม่ต้องอะไรเยอะไม่ต้องอะไรเยอะแล้วเราอะเอ้ยเยี่ยมมันมาละสัตว์ยิงจากด้านหน้านี่เลยเนี่ยเรียบร้อย assist ไปเออแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเพื่อนเพื่อนเชี่ยละโอ้โหมันตามเรามาโอ้โหมันยิงเราแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวเราออกมาให้เพื่อนฆ่ากันเอ้ยเพื่อนเพื่อนเอ้ยเพื่อนเอ้ยไอ้เหี้ยเพื่อนมึงทำหามึงเนี่ยโหแป๊บนึงยิงจากตรงนี้แหละนั่นแหละเราไม่ต้องอะไรเยอะนี่เราแคมป์จากตรงนี้แหละเออมันมาละยิงอืมเราฆ่ามันมันฆ่าเราเออแฟร์นะแต่เราลงด้านล่างเหนือเพราะว่าอยู่อยู่ด้านบนมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะผมผมไม่ใช่แบบแนวซุ่มไหมผมแนวยิงเอาอย่างเดียวเลยเพื่อนเพื่อนอยู่ไหนมาละเอ้ยดิบมาละโอ้เพื่อนตกไปด้วยนั่นไงเจอแล้วเจอแล้วเอ้ยปืนใหญ่หันไม่ทันเออแล้วโดนแคมป์ camper ยิงไปใช้คันอื่นเพราะว่าเกมนี้เราสามารถเลือกได้สี่คันเลยผมหมายถึงว่าสี่คันในตาหนึ่งนะก็คือในตาหนึ่งเราเลือกได้สี่คันแบบเราจะเลือกเท่าไหร่ก็ได้ไม่ใช่แบบเกมอื่นที่เราเลือกสี่สี่คันแบบเหมือน War Thunder อะเลือกได้สี่คันก็จริงแต่ว่าเราเลือกได้แบบเท่าไหร่อะแค่ครั้งเดียวแต่รอบนี้เราเลือกได้หลายตัวหลายครั้งเอ้ยใช้นี้ยิงทำไมหมดเร็วจังวะเอ้ย เชียร์ละ สวยเพื่อน แต่ว่าผมก็ตายด้วย นั่นเดี๋ยวเรามาใช้ของโหดเลยดีกว่า นี่แหละ เนี่ย เห็นไหมของโหดเนี่ย เนี่ย การโมเดลก็โหดแล้วเนี่ย ดูดิ เดี๋ยวเรามาเป็น camper เดี๋ยวเราแคมป์ประมาณตรงเนี้ย ฐานมันอยู่ไหนอะฐานมันอยู่ตรงนู้นแล้วเดี๋ยวเราแคมป์แล้วยิงจากตรงนี้แหละอยู่ไหนกัน อยู่ไหนกัน เอ้ยเพื่อน เอ้ยอ๋อเพื่อนโดนยิงละ งั้นเดี๋ยวเราช่วยเพื่อนก่อน นู่นหรือเปล่า มันอยู่ไหนอะแป๊บนึง หาไม่เจอ นู่นนู่นน่ะ เออ แป๊บนึง โอ้ยโอ้ยเอามาเร็วจัง ผมว่ารถคันนี้ไม่ค่อยดีนะ เพราะว่ามันหันซ้ายหันขวาไม่ค่อยได้ ผมแนะนำเล่นก็คือแบบเป็นรถที่มันเป็นแบบมีปืนเนี่ยปืนที่มันหมุนได้เนี่ย แบบสามแบบสามร้อยหกสิบอะไม่ใช่แบบรถที่มันแบบเหมือนเมื่อกี้ เพราะว่ามันต้องยิงแบบตรงๆหรือก็ต้องขยับรถเท่านั้นอะแต่ถ้าเป็นแบบนี้ก็คือเราใช้เมาส์ขยับได้ เยอะคือขึ้นโอ้โห ไม่พ้นอีกแป๊บนึงนะมันอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวเราเข้าอันนี้กัน เอาเรียบร้อย เราชนะละ เออ ชนะแล้วนั้นเดี๋ยวเราไปเปลี่ยน เขาเรียกว่าอะไรครับ เปลี่ยนปืนเปลี่ยนอะไรก่อนดีกว่า โอเคครับ ตอนนี้เรากลับมาในเมเมนูแล้ว เดี๋ยวเรามาเช็คของที่เราได้กันดีกว่า นั่นก็คือนี่ไง crate เต็มเลยเนี่ย เดี๋ยวเราจะลองเปิดอันนี้เป็นหกสิบไปเลย เปิดไปเลย ซึ่งเราได้ของมาประมาณนี้ เออ โอเค ซึ่งของพวกนี้เราสามารถเอาไป craft ใน Blueprint ได้ ในนี้ เนี่ย Blueprint เนี่ย เราจะสามารถ craft พวกรถพวกนี้ได้นะ ซึ่งของเราก็ต้องครบด้วย เช่นเราอยากจะซื้อรถคันนี้เราก็ต้องมีของครบ แล้วก็ต้องมีเงินครบด้วยถึงเราจะซื้อได้ ซึ่งผมว่าตอนนี้เรายังไม่จำเป็นนะที่จะซื้อ หรือเราจะซื้อ turret ก็ได้เนี่ย rank สองไม่มีนะ turret ปืนก็มีอยู่เป็นเล็กๆน้อยๆแต่ที่ผมแนะนำก็คือไปซื้อในร้านค้าปกติจะดีกว่านะ ก็คือร้านค้าพวกนี้ เนี่ยมันจะมีของอะไรเยอะกว่า ผมจะมาซื้อปืน เอ้ยไม่ใช่เราเราเน้นใช้งานเราไม่เน้นเน้นแบบความแรงเนี่ย เราซื้อมาเลย มันยิงเป็นแบบทีละนัดหรือเปล่า เดี๋ยวเราลองใช้ดู เอ้ย เกือบแล้วหนึ่งสอง อืม ทีละนัด แป๊บนึงนะทุกคน ทำไมกระสุนมันมีแค่อันเดียวอะ ammo อะหมดแล้วอะคือเหมือนเรามีแค่กระสุนเดียวแล้วเราก็หมดเลย อ๋อ นี่ไงเจอแล้ว นี่ว่าแล้วทำไมทุกคน เนี่ยกระสุนเราสามารถมาเติมได้ตรงนี้ เนี่ย เราใส่เต็มไปเลยกระสุนน่ะ นั่นเนี่ยจริงด้วยทุกคน ผมว่าแล้ว เราจะต้องไปใส่ ammo ในนั้น ก็คือเราจะต้องไปใส่ในต้นเกม ไปเดี๋ยวเราบุกกันเลยอะ ยังไม่ทันบุกเลยเราจบแล้ว โอ้ย ก็ดีทุกคน เราจะได้ไม่ต้องทำอะไรเยอะ แต่เราชนะนะ เออ แต่ก็นั่นแหละ เพราะผมไม่ค่อยอัดคลิปพวกนี้ก็อาจจะไม่ได้เล่นแบบดีมากอุ้ย อะไรเนี่ยเพื่อน นายทำอะไรเนี่ย เราถอยหลังแบบนี้เลย เพื่อนเขามาชนเรา เดี๋ยวเรามา repair ด้านล่างดีกว่า แล้วตอนนี้เราก็ไปไหนไม่ได้ด้วย อ๋อ ตอนนี้คือปืนเราพัง เนี่ย ปืนด้านหน้าเราอะ โอเค เราซ่อมละ อุ้ย มามากันละ มามาแล้วไปไหน ไปไหน โอ้ย สวยแล้ว สวยแล้ว แป๊บนึง สวยแล้ว โอ้ย หืม เราโดนยิงจนตายไปเลย โอเคมา โอ้โห เพื่อนเราเล่นรถคันเล็ก แต่ว่าใช้ปืนระดับใหญ่มากเลย เอ้า เอ้ย แป๊บนึงนะ ผมคิดเองนะแบบว่ามัน teleport อะ เออ มัน lag นี่หว่า ไปเดี๋ยวเราไปอัดหน้ามันตรงนี้แหละ เนี่ย เราเห็นปืนมันใช่ไหม แล้วก็มาด้านหลังมันอะ จะเอ๋ครับ เรียบร้อย เอ้ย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  ใจเย็น พี่ โอ้โห ใจเย็นเนี่ยแพ้ โอเคนะครับ ทุกคนเราจบคลิปเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สำหรับเกมนี้ก็คือเกม Cursed Tank Simulator นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับ เพราะว่าเกมนี้ผมไม่ค่อยถนัดในการอัดเท่าไหร่ แต่ว่าผมก็พยายามนะ ที่จะอัดแล้วก็ให้ทุกคนดูนะ ถ้าใครอยากเล่นเกมนี้ก็ไปดูได้ใน description นะ หรือว่าใครอยากเล่น Multi Crew Tank นะ ที่ collab เกมนี้อยู่ก็ลองมาเล่นดูได้นะ เกมสนุกมากๆ นั้นเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ